ถนนสกห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ เส้นทางจากบ้านผักขะ มุ่งหน้าเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้น้ำในแม่น้ำมูลก็ เอ่อล้นขึ้นมา สูงทีเดียวนะครับ ดูครับ น้ำขาวผาบๆเลยครับพี่น้องครับ บ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับน้ำในแม่น้ำมูลนี่ เออล้นขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ หนองเสนงนะครับห้วยหนองเสนง โอ้ทั้งพุดกระหลายครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ เพิ่งครับ น้ำหลายเลยเด้อครับ บ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถนนเส้น เส้นจากบ้านผักขะสี่เขาเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง อยู่ก่อนถึงวัด ป่าอะไรสักอย่างนะครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ วัดป่า นี่ครับวัดที่มีพระพุทธรูปสวยๆเนี่ยครับตั้งอยู่ตรงนี้ ก่อนที่จะถึงสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ อ่ะรายงานข่าวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ